ภาคสี่ เดี๋ยวสักหน่อยเราเราสัมภาษณ์เลยเนาะ
แล้วไปอยู่ตรงไหนแล้ววะตรวจคนเข้าเมืองไปอยู่ตรงไหน
เย็นกาแฟ
แล้วเดี๋ยวมาที่
บ่มีน้ำเปล่าอะไรกับพ่อกันบ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อะไรยัง
เอาตรงนี้ไปทิ้งข้างหลังให้หนูด้วย
รถตู้เนาะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ชัยนะคะวันนี้ตรวจหายาบ้าเนาะหรือว่า ต้องมี นะคะ ขับจากไหนไปไหนคะ
วัดหลังชีวิตรับผิดชอบหลังชีวิต
อ่าไม่มีสารเสพติดในร่างกายนะคะ ไม่มี
น้องไปไหนครับ อ่าอ่า
นอนแจกคุณลุง น้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะ ไปไหน
<laughs>
ก็ในวันนี้นะครับเราก็ได้มี ทางสำนักขนส่งนะครับได้จะดำเนิน ดำเนินการตามแผนอำนวยความสะดวกนะครับและก็ความปลอดภัยในการเดินทางนะครับวันนี้เราก็มีการบูรณาการร่วมกันนะครับระหว่างสำนักงานขนส่งนะครับและปปสภาคสี่นะครับทางตำรวจนะครับอบจนะครับว่าในการตรวจสารเสพติดครับเพื่อ ดูแลนะครับว่าคนขับนะครับ มีความปลอดภัยไหมในการเดินทางครับเราก็วันนี้ก็มีทั้งตรวจแอลกอฮอล์ตรวจด้วยนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับ ประชาชนนะครับแล้วก็ ในความพร้อมนะครับเราก็มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานขนส่งนะครับเราตั้งศูนย์คุ้มครองรถโดยสารสาธารณะนะครับคอยดูแลอำนวยความสะดวกนะครับกับประชาชนที่เดินทางครับ
เรากำชับทางคนขับโชเฟอร์ยังไงบ้างครับ
ครับก็มีการกำชับมาตลอดนะครับตั้งแต่ก่อนก่อนเทศกาลแล้วเราก็มีการเข้าไปยังสถานประกอบการเนาะก็แจ้งทางผู้ประกอบการและทางพนักงานขับรถครับว่าต้องสภาพร่างกายต้องพร้อมนะครับครับแล้วก็ไม่มีสารเสพติดนะครับผู้โดยสารก็เป็นส่วนสำคัญมากนะครับเพราะว่าอยู่กับอยู่กับรถนะครับอยู่กับคนขับแล้วก็เราก็มีเบอร์ติดต่อนะครับของกรมการขนส่งทางบกก็หนึ่งห้าแปดสี่นะครับที่จะคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำกับผู้โดยสารนะครับทุกกรณีครับผมยินดีครับครับ